แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้บอสบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย เกิดอีหยังขึ้นค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เห็นบอสบอยโพสต์แบบนี้แฟนคลับรีบแบบคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้เลยค่ะมื้อนี้เราสองคนจะมาอัปเดตข่าวสารของบอสบอย เฮาก็ได้เห็นอยู่ว่าบอสบอยเลาเป็นคนใจบุญใจดีมาตลอดเนาะ
แม่นค่ะ
ทำบุญอยู่ตลอด
ทำบุญตลอด บ่ว่าสิอิหยัง ทำบุญกับ บ่ว่าสิเป็น
กับคนกับวัด
กับคนกับวัด กับลูกนงลูกน้อง
แม
หรือ่ว่า
น กับ
ทุกอย่างนั่นแหละ
ทุกอย่าง แล้วก็ล่าสุดเราก็ได้เห็นเพิ่นออกมา เหมือนออกมาแชร์บุญ แล้วก็ออกมาบอกบุญเนาะ ออกมาบอกบุญแฟนคลับนี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นี่มื้อนี้หมาดๆเลย นี่บอสบอยออกมาโพสต์บอกว่าหากผู้มีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพถวายเครื่องไทยธรรมพระเถราจารย์ในพิธีนั่งปกปลุกเสกหลวงพ่อบุญสมปรารถนารุ่นสร้างโบสถ์และเจ้าภาพจุดเทียนมงคลในพิธีพุทธาภิเษกและพิธีวางศิลาฤกษ์ เจ้าภาพประตูหน้าต่าง เจ้าภาพเสา
ค่ะ
ท่านใดมีความประสงค์มีจิตศรัทธาอยากเป็นเจ้าภาพ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ผมโดยตรงค่ะพี่น้อง แล้วกับบอสบอยเพิ่นกะให้เบอร์โทรกับไลน์ค่ะพี่น้องนี่ ถ้าใครอยาก
อยากทำบุญไม่ว่าจะเป็น
ทำบุญเนาะ
หน้าตงหน้าต่างประตูสามารถเข้าไปได้ค่ะพี่น้อง
เข้าไป แม่น
แล้วก็การเป็นเจ้าภาพ ใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
เพิ่นก็มาบอกบุญนั่นแหละ
แม่น ถ้าผู้ใดอยากทำบุญเนาะพี่น้องเนาะก็คือเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook บอยศิริชัยเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ๆๆเฟ
เฟ ซจริงนั่นแหละ
ซเลยนะเนี่ย
เฟซไม่ใช่เพจนะคะ เป็นเฟซบอยศิริชัยค่ะ
เป็นเฟซนะคะ ใช่ เนี่ยคือเฟซจริงค่ะ ที่มีคนติดตาม 400,000 เด้อพี่น้องนี่ คนติดตามมันจะอยู่ข้างล่างนี่ๆๆอันนี้
ผู้ติดตาม 400,000 แล้วก็รูปคู่กับทาง
แล้วก็ใช่
คุณยาย
ระวั งเฟซปลอม เพจปลอม
แม่นเอาก๊อบไปแล้วเอาเบอร์เจ้าของใส่
แม่น
เอา LINE เจ้าของใส่จั่งซี้อันตรายอีหลีค่ะพี่น้อง
แม่น อันตรายค่ะ ต้องดูดีๆ สังคมสมัยนี้ มิตรมันเยอะค่ะพี่น้อง
โอ้หลาย
หลายแรง
ซุมื้อนี้คนมักเป็นมิตรกัน <chuckles>
อยากเป็นมิตรหลายแรงค่ะพี่น้อง
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมา แล้วก็อีกอันหนึ่งเด้สาวเนย
ก็ร่วมบุญใหญ่อีกเช่นกันนะคะ
ร่วมบุญใหญ่อีกค่ะ ร่วมบุญใหญ่สร้างพระอุโบสถวัดบ้านโนนสะแบง 27 กันยายนนี้ วางศิลาฤกษ์และพิธีปลุกเสกหลวงพ่อบุญรุ่นสร้างโบสถ์หลวงพ่อบุญรุ่นสร้างโบสถ์ด้านหลังประทับยันสมปรารถนา พระอาจารย์สุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นโอ้พระอาจารย์ชื่อดังเลยนี่
อ๋อ
ที่เพิ่นอยู่ทางสารคามน่ะ
ค่ะ
เพิ่นเป็นเกจิดังนำเด้
เพราะว่าก็เป็น เป็นพระอาจารย์ของบอสบอยด้วยที่นับถือ
ใช่ แม่นนี่ค่ะพี่น้อง แล้วก็ พิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อบุญสร้างอุโบสถสมปรารถนา
ค่ะ
และกะสิมีเห็นรูปหลวงปู่ศิลาอยู่เด้
ค่ะสร้างอุโบสถค่ะพี่น้องก็มี
น่า จะไปหลวงปู่ศิลาน่าจะไปร่วมด้วยเนาะ
ค่ะ
วัดโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามก็จะมีเกจิดังพระหลายรูปอยู่ค่ะพี่น้อง
เยอะแยะมากมายค่ะ
พระหลายรูปอยู่ที่ไปร่วมพิธีในพิธีครั้งนี้เนาะนี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นกะมาบอกบุญพ่อแม่พี่น้องอยู่ตลอดอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นเป็นคนใจบุญอยู่แล้วเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิเว้าถึงเรื่องนี้ค่ะพี่น้องที่บอสบอยออกมาโพสต์นี่
คือโพสต์น่าเป็นห่วงแล้วก็ FC ก็ส่งกำลังใจเยอะแยะมากมายมีอิหยังเนาะคือโพสต์
ใช่ มีอะไรเนาะแม่ คือออกมาโพสต์แบบนี้แม่น
แบบนี้ ค่ะ
เพิ่นโพสต์ว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ใช้เวลาทุกนาทีคุ้มค่ากับการเกิดเป็นคนที่สุดเพิ่นว่า
ค่ะ
ใช้เวลาอิหยังสินะ
แล้วก็อีโมจิแบบนี้
ใช่แม่นแล้วก็เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็แฟนคลับก็มาส่งกำลังใจให้ ส่งกำลังใจครับขอคิวบอยแอนให้พี่ด้วยนะโอ้ตะวันแดงเพิ่นเป็นผู้จัดการตะวันแดงบ่เพิ่นอยากได้คิวไป
หาคิวงานแอนบอยค่ะ
ไปขึ้นมั้งแอนบอยไปขึ้นใจเกินร้อยของแท้จากกำลังใจนะคะนี่แฟนคลับคนนี้ก็บอกว่าพักบ้างเด้อคุณชาย แฮชแท็กคนบ้างานอีหลีเด้
อีหลีเฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแน่เฮ็ดงาน
โอ้ ทุกอย่าง ไล่งานไงไล่งานเรามากันน่ะ
บ่ ปิดฤดูกาลก็บ่ได้หยุดเลย
บ่ได้หยุด
บ่ได้หยุดได้หย่อนออกงานนำแอนนำเรื่อยอยู่เด้ออกงาน
ออกงานกับแอนไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ
ใช่ ออกเพลง
บริหารออกเพลงบริหารโรงแรมบริหารแบรนด์สินค้า
แม่น
เป็นพ่อคนอีก
แม่นจักสิดูแลอิหยังพี่น้อง
ค่ะ
มื้อคืนนี้ก็ ประชุมรอบดึกอีกเด้อัปเดตงานดนตรีชุดอุปกรณ์และงานเวทีไฟแสงสีเสียงก็คือจะเปิดฤดูกาลในฤดูกาลหน้านี่ก็คือเตรียมพร้อมเทิงซ้อมเทิงหยังมื้อวานนี้พ่อเอกอะมาให้กำลังใจมาเป็นขวัญกำลังแรงใจให้ทีมงานด้วยนะนี่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยด้วยเด้นี่พ่อเอกเพิ่นไปนี่พ่อใหญ่มาหยังน้อเพิ่นว่านี่
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ได้โพสต์ลง
ก็คือเป็นพ่อคนหนึ่งของบอสบอยนั่นแห่ละค่ะ
ใช ที่เพิ่นนับถือตลอดก็คือไปหามาสู่กันตลอด
ก็คือ เพราะว่าช่วงนี้บอสบอยก็หนักช่วงหนึ่งบ่กี่มื้อที่ผ่านมาก็เห็นว่า admit นู่นนั่นนี่บ่สบายกับ
แม่นบ่สบาย
อยากให้ดูแลสุขภาพเจ้าของคือว่านั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วในเรื่องของอะไรต่างๆนานาตอนนี้มันจะกลับมาแล้ว
แม่น ใช่
ค่ะพี่น้อง
ก็คือ ก็มีความยินดีนำอยู่เดะเรื่องเพลงออกเพลงใหม่ของซ้อแอนน่ะแล้วบอส
แต่เพลงซ้อก็คือดีมาก
บอยเป็นคนแต่งด้วยนี่เหมือน
ค่ะ
ภูมิใจสุดๆเลยอีหลี
ภูมิใจแรง
แล้วตอนนี้น่ะ มาอัปเดตยอดวิวดีกว่า ออกพรรษาน้ำตาหล่นที่แอนอรดีเป็นคนร้องนี่พี่น้อง ตอนนี้สาวเนยยอดวิว 360,000 แล้ว
โอ้โฮ
ยังติด4มาแรงอยู่นะคะ
ยังติดอยู่
โอ้โห
มื้อนั้นเบิ่งก็ยังติด
ติด มื้อวานนี้ตอนเอื้อยอ่านน่ะ ห้ามาแรง 4มาแรงก็ยังติดอยู่ 4มาแรงก็ยังบ่ทันได้ไปไสอยู่พี่น้อง
ค่ะ
คนก็เข้ามาคอมเมนต์เรื่อยๆ มาปั่นยอดวิวเรื่อยๆ ก็คือภูมิใจ แล้วคือสิภูมิใจแรงเนาะ
ภูมิใจในตัวของเพลงนี้มากๆ แบบ
แม่น แล้วเพลงนี้แบบ
คือเป็นคนแต่งเอง ทำนองคำร้องเอง
แม่น
แล้วให้ภรรยาเป็นคนร้องเพลง
ใช่ จับลูกจับแต่งอิหยังเพิ่นแม่นเพิ่นเบิดเออ
แม่นค่ะ
ถ่ายคลิปถ่ายนู่นถ่ายนี่เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์อะไรส่วนตัว
ทำเอง Production ต่าง ๆ นานา
แม่น
สลับกันกับเพลงของบอสบอย ซ้อแอนก็เป็นคนดูแล
ซ้อแอนก็เป็นคนดูแล นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
เขาจั่งเอิ้นคู่สร้างคู่สม คู่บุญบารมีด้วยนะ
ใช่
แล้วก็มีสร้อยคอคล้องใจอย่างน้องเพชรน้องพลอยมาเป็น
น้องเพชรน้องพลอย
ลูกแบบ โอ้โฮ เติมเต็มเพิ่นจนยอมเอา บอสบอยเว้าว่าจะยอมลูก คนเบิ่งข้อยกับแอนนี่ยังบ่หลายเท่าคนเบิ่งลูก ตอนนี้เป็นขวัญใจมหาชนแล้วนะ
อันนั้น ใช่ แล้วคือเป็นลูกศิลปินเนาะ
ลูกศิลปินน่ะ
2 คนนั้นน่ะ ก็คือมากับบุญเช่นเดียวกันนะ
มากับบุญมากับแบบ อุ๊ยคันเว้าแม่น
บุญวาสนา
คันแม่นว่าเว้าเรื่องความเชื่อนี่ เพิ่นเคยเว้าอยู่ว่า หลวงพ่อที่ซ้อแอนนับถือเบาะ
ค่ะ
เพิ่นเอิ้นหลวงปู่บ่หรือว่าหลวงตา เพิ่นว่า
ค่ะ
นี่คือเทวดาน้อยเดะ อยากได้อิหยังขอพรเอาเลยเดะ
อืม น่ะ
บางเทื่อซ้อแอนว่า จนได้ขอพรลูกว่าขอให้แม่แอนนี่ไปงานไปหยังขอให้ได้งานได้นั่นนี่ประสบความสำเร็จเด้ออิหยัง ซ้อแอนได้อัปเดตเรื่อยๆอยู่ เอื้อยก็ได้เห็นเรื่อยๆอยู่ เออ ได้ติดตามอยู่ นี่แหละ คันแม่นว่าเชื่อเรื่องความเชื่อนี่ก็เชื่ออีหลี
เพราะว่าเรื่องแบบเนี้ย บ่ว่าสิเป็นตอนน้องมาอยู่ใหม่ใหม่ ทาง
แม่น
คุณยายสวยบ่ ก็มีการออกมาเว้าเรื่องที่มัน
แม่นๆ เหลือเชื่อเออ
มีความฝันฝันว่ามีคนเอานั้นเอานี้มาให้จั่งซี้
มีความฝัน แม่น
อยู่ดีดีก็มีคนเอามาทาน
มีคนเอามาให้
แล้วการที่ทานแล้วรับทาน ทานลูกทานคนเนี่ยเป็นบุญอย่างหนึ่งมากๆ
เป็นบุญใหญ่มาก
ค่ะ
แม่น เหมือนให้ชีวิตใหม่เด็กน้อยคนหนึ่ง
แม่น
แต่ว่าบ่แม่นว่าเพิ่นบ่คิดนำสองคนเดะ บ่คิดนำแม่เก่าเพิ่นจั่งซี้นะ เพิ่นก็คิดอยู่ แต่ว่าด้วยความที่เพิ่นผูกพัน เพิ่นรัก เพิ่นถูกชะตาแรงเทิงแอน อรดี แล้วพอมาเป็นลูกนี่ ผู้ใดก็ว่าแฝดสาม เอ้าพี่น้อง
แม่น คือซ้อแอน
เว้ากันเบิด 99.9% เลย ก็คือเหมือนซ้อแอนมากๆ เหมือนลูกในอดีตชาติที่พลัดพรากกันมา พอมาชาตินี้มาเป็นลูก มาเป็นลูกที่แบบถูกต้องตามกฎหมาย ลูกบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายถึงบ่ได้ออกมาเองเนาะ
ลูกบุญธรรม ค่ะ
เออ แต่เพิ่นก็รักด้วยใจทั้งสองคน
อืม รักแล้วก็ว่าสิปลุกปั้นเป็นแฝดที่แบบดังมาก ๆ ในอนาคต
แม่นแล้วตอนนี้ก็ดังเป็นขวัญใจมหาชน
ใช
เป็น่ขวัญใจแฟนคลับไปหมดแล้วพี่น้อง
ค่ะ
อีหลี แบบพี่น้องก็ได้เห็นอยู่ นี่แหละจั่งว่าเราอยากอัปเดตข่าวสารว่าบ่ว่าเพิ่นสิโพสต์สิท้ออิหยังแฟนคลับก็เข้ามาให้กำลังใจหลายสาวเนย
ค่ะ
แฟนคลับบ่เคยถิ้มบอสบอยซ้อแอนแล้วก็และครอบครัวเพิ่นแฟนคลับสิเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็พยายามปกป้องในทุกๆเรื่องเดะ
แม่น ทุกเรื่องเลยค่ะ ปกป้องทุกอย่างแบบ
แม่น
บ่ให้ผู้ใดมาแบบมดไม่ไหล
มาเว้าใส่ร้ายมาอิหยังคิดลบแม่นประมาณนั้นเออแล้วก็บ่แม่นว่าเราบ่ปกป้องเดะเวลาเราอัดคลิปเราอิหยังนี่พอเราเห็นเราก็สิเข้าไปคอมเมนต์อยู่ว่าสำหรับคนที่เม้นบ่ดีบางเทื่อเราสิลบคนนั้นออกแม่น
มดไม่ไต่อะไรไม่ให้ตอมจั่งซี้ ค่ะ คนที่ไม่เข้าใจ ค่ะ
บางเทื่อเราสิลบคนออกเลยบางเทื่อเราสิบอกเลยว่าใครที่ไม่ชอบข่าวเราเราอ่านข่าวก็คือเลื่อนผ่านค่ะปล่อยผ่าน
บล็อกไปเลยก็ได้ คือเรา
ใช่เออเราก็คือมีหน้าที่ที่จะอัปเดตข่าวสารศิลปินนักร้องหมอลำทั่วประเทศไทยอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะเราก็บ่ได้ว่าเออจะเข้าข้างคนนี้คนนี้
เออ พอ แม่นค่ะ เราไม่ได้ทำคนคนเดียวเราทำแทบทุกคน
ไม่ ใช่ แม่นนี่แหละพี่น้องเราก็เลยนี่อยากมาอัปเดตข่าวสารว่าFC
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นห่วงเพราะอะไรก็อยากให้บอสบอยพักบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายก็เพิ่งกลับมาเนาะเพิ่งบ่
กลับมาฟื้นฟูต่างๆนานานะคะพี่น้องก็
นี่ล่ะค่ะพี่น้องเราก็เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ